สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ มาพามาเช็คดูนะครับ เช็คดูว่าเราทำผิดกฎอะไรบ้างนะครับ ทาง Facebook นะครับ ที่เราเล่นทุกวันนะครับ ไม่รู้เราเล่นมา 3 ปี 4 ปี หรือว่าเราลงคลิปอะไรบ้างนะครับ ที่ ผิดกฎนะครับ ผิดกฎชุมชนหรือว่า ผิด ลิขสิทธิ์นะครับ เพลงนะครับต่างๆนะครับ เราโพสอะไรลงบ้างนะครับ มาชมกันนะครับผม ว่าเราจะแก้ไขยังไง เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่ามันผิดกฎนะครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับให้เข้ามาที่นี่นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเหมือนกันนะครับ ให้มาที่ ความช่วยเหลือนะครับ การสนับสนุนนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ข้อมูล ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มาที่กล่องสนับสนุนนะครับ กล่องสนับคลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีนะครับต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้รายงานเกี่ยวกับผู้อื่นนะครับโอเคนะครับ อันนี้จะแจ้งเตือนของเรานะครับ ของเรานะฮะว่ามี1นะครับ1อัปเกรดใหม่นะเรียกข้อความใหม่นะครับผม เนี่ยนะครับ ที่เราผิดกฎมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าลบไปหมดแล้วนะฮะลองว่าเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะผิดกฎนะครับผิดกฎอันนี้ผมลบแล้วนะครับ อันนี้ผมลบแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังอัปเกรดอยู่นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับไม่คลิกเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูเลยนะครับผม เนี่ยครับ นะครับ อ๋อตัวนี้นะครับจะเป็น ผิดกฎนะครับอันนี้ก็ผิดกฎเหมือนกันนะครับ รถไฟฟ้านะครับผิดกฎเหมือนกันนะฮะผิดกฎยังไงไม่รู้นะครับ มาดูครับเนี่ยครับวิดีโอของคุณถูกปิดเสียงนะครับ บางส่วนนะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้น่าจะปิดเสียงของ ลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ลิขสิทธิ์เพลงนะครับนะฮะโอเคครับ ผมก็ดำเนินการไปนะครับ ลบนะครับ ดำเนินการอีกทีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะครับ หรือคุณจะโต้แย้งก็ได้ถ้าเป็นของคุณเองนะครับ แต่อันนี้ไม่ยอมครับ ผมจะลบคลิปไปเลยนะครับ นี่คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดำเนินการลบไปเลยนะครับ เขาจะถามว่าจะลบออกจาก Facebook หรือไม่นะครับ ลบไปเลยนะครับ เราจะพักหนึ่งโอเคครับ เขาบอกว่าวิดีโอของคุณถูกลบออกนะครับ แก้ไขปัญหาแล้วนะครับ คุณไม่ได้ เป็นที่ดำเนินใดๆแล้วนะครับเนาะโอเคครับ เนี่ยครับ อันนี้คือลบไปแล้วนะครับ เนี่ยหายไปเลยนะครับ แล้วก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ มาดูนะครับว่าคืออะไรนะครับ ดูไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเหมือนกันนะครับ ผมเสียงผิดเสียงลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ผม โอเคนะครับต้องลบนะครับ เพราะว่าใส่เสียงเพลงเข้าไปนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าเสียงเพลงนะครับ ห้ามใส่นะครับ ไม่ว่าจะเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดหมดนะครับผม ลบนะครับผมต้องการลบให้หมดนะครับเคลียร์ให้หมดนะครับ เคลียร์ให้หมดเลยนะครับตรงไหนติดลิขสิทธิ์นะครับโอเคนะครับลบไปแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนนี้จะเป็นของFacebook ของผมนะครับFacebook นะครับตรงนี้นะครับลิขสิทธิ์ตรงนี้จะเป็นเพจนะครับเพจนี่ไม่สามารถลบตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ก็ต้องเข้าไปลบที่หน้าเพจนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับไม่มีเพลงนะครับ โอเคครับติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับดำเนินการนะครับไปนะครับ นี่ฮะ ไปนะครับนี่ครับจะลบนะครับ ลบปุ๊บนะฮะ ปุ๊บนะฮะ เขาจะบอกว่าแก้ไขปัญหา แล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับนะฮะโอเคครับปิดไปนะครับ ตัวนี้น่าจะ เนี่ยครับลบไปแล้วนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ตัวเดิมเปล่าเนาะ ตัวเดิมครับเมื่อกี้ต้องไปลบที่หน้าเพจนะครับตัวนี้ต้องไปลบที่หน้าเพจนะครับเพราะว่าไม่ใช่ Facebook ไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวนะครับถ้า Facebook ส่วนตัวนะครับจะลบตรงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ลบไม่ได้เนาะต้องไปลบหน้าเพจนะครับมีลองดูก่อนนะครับไปดูก่อนว่า มีอยู่2นะครับเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็โดนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น วันโน้นนะครับโดนไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ ตั้งแต่ปี 2020 นะครับอันนี้ไม่คงไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า ตรงนี้น่าจะลบไปแล้วนะครับไม่มีอะไรนะ ที่โดนไปก่อนหน้านั้นนะฮะ โอเคครับสำหรับ อยาก รู้ว่า Facebook ของเรานะครับผิดกฎไหมนะครับ ที่เราเล่นมานานๆแล้วนะครับน่าจะผิดกฎเยอะนะครับเราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับเผื่อเอาไปสร้างรายได้นะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปลบคลิปนี้ก่อนนะครับ2คลิปนี้นะครับที่หน้าเพจนะครับผมโอเคครับผม